พระพุทธดอนเจชางชาติที่สาม คำอธิบายง่ายๆเบื้องต้น เรื่องความเข้าใจความคิดที่ชั่วร้าย และความเข้าใจผิด คัดจากบันทึกธรรมโอวาทเดิมของพระพุทธดอนเจชางชาติที่สาม วันนี้ข้าพเจ้าจะพูดเรื่องอะไรให้ท่านทั้งหลายฟังดี ก็มาให้โอวาทเปิดเผยถึงพุทธธรรมอันสำคัญยิ่ง ซึ่งเป็นกุญแจไขสู่ความสำเร็จและความหลุดพ้น ในครั้งนี้ข้าพเจ้าต้องเตือนสติพวกเราว่า ธรรมะที่ข้าพเจ้าจะสอนพวกเราในวันนี้มีความสำคัญมาก ไม่ควรมองข้าม ไม่ควรเลียนแบบ ขอผ่านไปที ความสำคัญอยู่ที่ตรงไหนหรือ มันเกี่ยวข้องกับการที่ท่านทั้งหลาย เรียนพุทธธรรม ปฏิบัติบำเพ็ญแล้ว ได้รับคุณประโยชน์หรือเปล่า สามารถปฏิบัติให้ได้ผลบุญวาสนา และปัญญาบารมีเพิ่มพูน ได้รับแต่ความสำเร็จ บรรลุถึงความหลุดพ้นหรือไม่ หรือว่าจะตกลงสู่อบายภูมิสาม วันนี้จะมากล่าวถึงเรื่อง ความเข้าใจ ความคิดเห็นอันชั่วร้ายกับความเข้าใจผิด บุคคลใดหากปฏิบัติมาในทางพุทธศาสนาแล้ว ถ้ามีความเข้าใจอันชั่วร้ายข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้น ก็ไม่สามารถถึงความสำเร็จหลุดพ้นจากทุกข์ได้ ไม่เพียงเท่านั้น บุญต่างๆที่บำเพ็ญมาก็ไม่อาจเพิ่มพูน ไม่สามารถบำเพ็ญเข้าสู่แดนธรรมได้ ไม่ว่าท่านจะเป็นลัทธิใด นิกายใด เพียงท่านต้องการพ้นจากการเกิดตายสำเร็จหลุดพ้น จะต้องไม่มีความเข้าใจที่ชั่วร้าย และความเข้าใจที่ผิด หากท่านหากท่านมีความเข้าใจที่ชั่วร้ายเพียงข้อเดียว ก็จะบำเพ็ญไม่ได้ เสบียงคลังคือบุญวาสนาและปัญญาบารมี และหมดหนทางที่จะสำเร็จหลุดพ้นได้ แต่ถ้าทำผิดไปแล้ว เกิดสำนึกได้ ขอขมาบาปแล้ว แก้ไขให้ถูกต้อง ก็จะไม่มีปัญหา ความเข้าใจผิด ความคิดเห็นผิดพลาด มีโทษน้อยกว่า ความเข้าใจอันชั่วร้าย ความคิดเห็นชั่วร้าย ถึงแม้มีโทษเบากว่า แต่ในบางข้อ หากทำผิดเพียงข้อเดียว ก็เกิดปัญหาได้ ในบางข้อหากทำผิด สองถึงสาม ข้อ ก็จะทำให้ไม่มีความสำเร็จ ไม่ได้รับผลดีเช่นกัน นี้คือกฎเหล็กที่พุทธศาสนิกชน ผู้ต้องการหยุดเกิดตาย ต้องปฏิบัติตาม เพื่อผลสำเร็จเป็นอริยบุคคล กฎอันนี้ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งสร้างขึ้นมา แต่เป็นกฎของเหตุและผล เป็นกฎที่ปวงพระพุทธโพธิสัตว์เจ้าทั้งสิบทิศถือปฏิบัติตามกันมา ความใจความเข้าใจที่ชั่วร้าย และความเข้าใจที่ผิดนี้ คือส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในรหัสท่ามือแสดงความหลุดพ้น วิมุตติมหามุตรา เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้บุคคลทั่วไปให้เหตุผลเหลวไหลเพื่อแก้ไขความผิดหรือพูดเหลวไหล เพื่อโกหกหลอกลวงดังนั้น วันนี้ข้าพเจ้ามีจึงมากล่าวอธิบายด้วยตัวเองนี้เป็นเพียงคำอธิบายอย่างง่ายๆเบื้องต้นเท่านั้น ความเข้าใจอันชั่วร้ายโดยคร่าวๆที่กล่าวว่าโดยคร่าวๆประมาณว่า ต้องการพูดว่าไม่ได้ครอบคลุมความเข้าใจที่ชั่วร้ายทั้งหมด แต่สาระสำคัญทางธรรมนั้นครอบคลุมหมดแล้ว ขอเพียงไม่ทำผิดเรื่องความเข้าใจที่ชั่วร้ายและความเข้าใจที่ผิดท่านย่อมจะสำเร็จโพธิสัตว์มรรค มีธรรมอันเที่ยงตรงถูกต้องบำเพ็ญได้ถึงคุณธรรมชั้นสูงแน่นอน ในด้านล่างทุกข้อต่อไปนี้ จะใช้คำว่าถือว่ายอมรับว่าเห็นด้วยว่า มาแสดงเจตนาความมุ่งหมาย ก็คือเพียงแต่การยอมรับเห็นด้วยทำตามในหัวข้อข้างล่างนี้ ก็ถือว่าทำผิดมีความเข้าใจความคิดเห็นอันชั่วร้ายแล้ว ข้อที่หนึ่งการยอมรับว่าภูตผีเทวดาเป็นเจ้าแห่งการหลุดพ้น การถือเอาภูตผีเทวดามาเป็นเจ้าบ้าน เพื่อพึ่งพาอาศัยให้ได้ความหลุดพ้น การถือเอาภูตผีเทวดามาเป็นผู้นำให้ได้รับความสำเร็จ การยอมรับอย่างแน่นอนว่าภูตผีเทวดาสามารถช่วยเหลือพวกเราจากความเกิดแก่เจ็บตาย ยอมรับว่ามีเพียงแต่ภูตผีเทวดา ที่จะเป็นหัวหน้าช่วยเหลือเราให้พ้นเกิดตายแท้ที่จริงแล้วแม้แต่ตัวภูตผีเทวดาเองล้วนไม่พ้นการเวียนว่ายตายเกิดดังนั้น ภูตผีเทวดาย่อมไม่ใช่เจ้าแห่งการหลุดพ้นของพวกเราผู้ศึกษาเรียนพุทธธรรมปฏิบัติบำเพ็ญตน ข้อที่สองการยอมรับว่าอิทธิฤทธิ์เป็นเป้าหมายของความสำเร็จ การยอมรับว่าการศึกษาและปฏิบัติธรรมนั้นเพื่อต้องการให้ได้ฤทธิเดชสารพัด การสำเร็จอิทธิฤทธิ์ได้ก็คือเป้าหมายสุดท้ายของพวกเราการมีฤทธิเดชคือการสำเร็จหลุดพ้น ควรต้องเข้าใจว่าอิทธิฤทธิ์กับความสำเร็จหลุดพ้นนั้นเป็นคนละเรื่องกัน ไม่ว่าจะมีอิทธิฤทธิ์มากมายขนาดไหนก็ไม่ใช่มูลธาตุเดิมของความหลุดพ้น ดังนั้นการมีบุญวาสนาบารมีและปัญญาบารมีเต็มรอบการรู้แจ้งสภาวะว่างทั้งอนัตตาสุญญตา ตถาตาจะเกิดจะตายมีอิสระเสรีถึงเป็นจุดหมายของสำเร็จ